คุณผู้ชมครับวันนี้รายการเกษตรศิวิไลนะครับ ผมก็มาทำเรื่องราวนะฮะของหนุ่มหล่อนะฮะ วันนี้ชุดขาวเลย แต่ใครจะรู้จักก็จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของไก่ชน นะฮะนั่นคือเพชรหล่อเงิน
ครับ ครับผม
นะฮะนั่นคือเสี่ยออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่วันนี้ไม่ได้มาทำเรื่องไก่ครับผมนะฮะและก็ไม่ได้มาทำเรื่องวัวด้วย
<laughs> วันนี้งดเรื่องไก่วันหนึ่ง ครับ
นะฮะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เป็นวัน ดีนะฮะมีการย้ายค่ายแม่วัว
ครับ ครับ
นะฮะ
น้องไบโอนี่
น้องใบนี่ค่าตัวตั้ง1 ล้าน
ครับผม
แต่เนี้ย ไม่ใช่ประเด็นเราที่จะพูดวันนี้ ประเด็นหลักคือเนี่ยฮะอยู่ด้านนู้นครับนั่นคือ
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูของกิน
เรื่องของถั่วแต่มัน
หลายคนอาจเคยกินเมื่อ30ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เคยกินตั้งแต่เด็กนะครับแล้วกินกันตลอดแต่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน เดี๋ยวไปดูต้นตอนะครับเดี๋ยวไปดูต้นตอ
ทำยังไงนะ เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกอุตสาหกรรมครัวเรือน
ทุเรียนครับ
ทำมานานยัง30 กว่าปีครับ
30กว่าปีนะครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเดี๋ยวจะร้องออกว่าอ๋อ เราก็เคยกินถูกไหมครับ
ครับผม
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราให้ข้าวเดี๋ยวเราไปดูว่า
อันนี้เป็นถั่ว คร่าวๆนะครับคร่าวๆบางส่วน
เราไปดูต้นน้ำต้นเรื่องดีกว่า
พาต้นเรื่อง
ผลิตดั้งเดิมอยู่จากนี่เลยนะฮะเรื่องของถั่ว
ครับผม
จังหวัดราชบุรีนะฮะ
ครับผม ครับผมอันนี้น้ำมันครับวันหนึ่งใช้ประมาณ200ปี๊บครับ
นี่ถั่ว
เป็นน้ำมันมะพร้าว
ปี๊บพอปี๊บเหลือไปทำอะไรครับ
ปี๊บมีคนรับซื้ออยู่แล้วครับ
อ้าวไม่ได้มาเตะเล่นนะ
อ๋อ <laughs> ไม่ดังครับแต่ไม่ดัง <laughs> เชิญนะอันนี้ก็จะเป็นกองวัตถุดิบนะครับ กองวัตถุดิบที่ นำเข้ามานะครับ น่าจะ
เป็นถั่ว
เป็นถั่วเขียวกระเพาะเปลือกออก เขาเรียกว่าถั่วซีกนะครับข้างในเป็นสีเหลืองแล้วเปลือกสีเขียวนะครับ เหมือนเต้าส่วนอะไรพวกนี้
ครับ
ครับแต่ว่าเป็นแบบแห้ง นะครับก็
อันนี้นำเข้านะฮะ
นำเข้ามาจากจีนครับแล้วก็
รอบหนึ่งเนี่ยรอบหนึ่งประมาณสักกี่กระสอบ
10 ตันน่าจะได้ประมาณสัก2 วันครับ
10 ตัน2 วัน
ครับถ้า 2 วัน
โอ้โหผลิตถั่วนี่นะฮะ
ครับ
อยากแบกแต่ก็เอาเถอะหนักครับผม
<laughs>
นะฮะ
ครับ
1 กระสอบ
ครับแล้วก็ ขั้นตอนการทำนะครับก็คือได้ถั่วดิบมาเราก็มีการแช่ทำความสะอาดล้างนะครับ
เอาไปแช่น้ำ
ล้างคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆได้เป็นขั้นตอนการล้างคร่าวๆนะครับ
นู่นนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
กล้องผมไม่ได้ครับเอาไปนู่นนะฮะ
ครับ
นี่ขั้นตอนอะไรครับ
การล้างถั่วครับเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดครั้งแรกนะครับพอล้างเสร็จนะครับจะมีสูตรในการล้างนะครับแล้วก็ เทน้ำออกทำให้หมาดนะครับ
แช่เพื่อหนึ่งและทำความสะอาด
ครับแช่เป็นวันเลยนะครับ
แล้วก็หมักไว้ครับผม
ครับผม
อยู่ในน้ำอยู่ในถังนี้เลย
ครับ มีการเปลี่ยนถ่ายใช่เปลี่ยนถ่าย
จนกว่ามันจะพร้อม
จนได้ที่นะครับแล้วก็นำมาทอดแล้วก็ตรงนี้เป็นเตาทอด
อันนี้เป็น โซนทอดนะครับผม
ครับตรงนี้เตรียมที่จะทอดตรงนี้ครับ
นี่นะฮะ
เนี่ยเตรียมที่จะทอดมันจะ
อันนี้ผ่านจาก
สังเกตดูนะครับมันจะพอง
ขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชมครับ
ครับ นะครับ
อันนี้ผ่านจากการแช่แล้วเนาะแช่ตั้ง
ครับเสียดายเขาเพิ่งจะทอดเสร็จไปเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เสียดายพอผ่านเตาทอดมาเสร็จปุ๊บจะมี คลุกกับเกลือเกลือจะเป็นเกลือไอโอดีนนะครับ
ครับ
ครับพอคลุกกับเกลือเสร็จปุ๊บ จะบรรจุนะครับเป็นถุงละ22 โลครับเป็นถั่วครับเป็นถั่วร่วง เป็นถั่วที่เราส่งต่อร้านต่างๆเพื่อที่เขาจะ ไป packing เป็นชื่อเขาเองครับแต่ของผมก็มีบางส่วนที่ทำไว้ นะครับเดี๋ยว
ก็ของเรามีของเราตามที่ลูกค้ามีอยู่
ใช่ครับ
นะฮะส่วนที่เอาไปถุงใหญ่ๆเนี่ยก็กระจายทั่วประเทศ
ก็คือลูกค้าสั่งครับส่งตลาดไทยตลาดเขตแล้วก็ต่างประเทศพวกนี้ครับ
หรือบริษัทแบรนด์ใหญ่ๆนะเขาก็นำไปแยก
แล้ว ใช่ครับที่เขาไป ใช่เขาทำแยกบรรจุเอง
บรรจุ นะฮะ
ครับผม
ก็จะบรรจุในเรื่องแพ็กเกจตามมาตรฐาน
ครับตรงนี้พูดง่ายๆเป็นต้นน้ำเป็นต้นทางของถั่วชนิดนี้
ครับ
ครับผมเดี๋ยวพาไปดู packing บางส่วนนะครับ
เราจะเรียกว่าถั่วอะไรครับเวลาผมอยากกิน
ถั่วซีก
ถั่วซีกเนาะ
นะครับที่ขายเป็นถั่วซีกครับ
ส่วนมากเขาจะไปกินตอนไหนครับ
แก้มเหล้าครับ
นู่นนะฮะที่บอกว่าหมอเปิดใช้
<laughs> ตามหลัก
นะ
ใช่ครับประมาณนั้น
หุงต้มนะหรือทอดเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็จะเอาถังแก๊สแช่ในน้ำเปิดน้ำหล่อเลี้ยง
ครับ จะทำให้ระเหยได้ดีฝ่า ครับผมทำแก๊สให้แสงไฟได้ดีเงี้ยให้พลังงานได้ดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะครับ
แก๊สมันจะ เผาผลาญ
มันไม่หมดถังไง
ครับ
คือตอนแรกๆไม่ได้ใช้มันจะไม่หมดถัง
ไม่งั้นมันจะ
ถ้าเราใช้ไงแก๊สออกหมดถังคือมันหมดเลย
ใช่ ถังมันจะเหลือถังเปล่าเลยครับ
ลอยเลยติดน้ำก็
อ๋อ
ครับ
ลอยได้เลย
เดี๋ยวผมรู้แล้ว เราก็ไม่รู้นะว่ามันไม่มีขีดบอกเลยว่าแก๊สหมดไม่หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แต่ถ้าเราแช่เนี้ยพอมันหมดนะแก๊สมันลอย
ครับ
แรกๆก็ไม่รู้หรอก
ใช่
ไปไปมาต้อง
พอมันเบาแล้วมันลอยครับ
มันลอยแปลว่ามันหมดจริง
ครับผม
มันหมดแน่นอน
ใช่
อ
ถังคือ
ถูกต้อง
๋อ
17 โล แก๊สด้วยมันก็30 กว่าโลแต่เราใช้ มันจะไม่ได้รู้
ครับมันจะตกค้างอยู่ในถัง ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกไม่รู้ไงก็ไม่หมดเลย
เราไม่รู้นะป้านะว่ามันจะหมด
ไปไปไปมา
ที่ทางเสี่ยออสบอกว่าเฮ้ยเราของเราก็มีแพ็คเอง
ครับ
เนี่ยก็โซนจะอยู่ไหนครับ
ครับบางส่วนนะครับตรงนี้
นู่น
อันนี้เป็นแก๊สที่ใช้ในการหุงต้ม วันหนึ่งก็ประมาณร้อยเป็นร้อยถังเหมือนกัน
อันนี้มาส่งเลยเนาะ
ครับโรงงานแก๊สมาส่งเองเลยอันนี้
ของ
จะแยกเป็น
ของแรงงานชาวบ้านด้วยเนาะ
ครับก็เป็นคล้ายๆแหล่งธุรกิจชุมชนนะครับ
ครับผม
ใช้แรงงานในพื้นที่เราด้วยอะไรด้วยใช่ครับก็คนที่ทำงานก็เป็นพี่ๆน้องๆกันบริเวณครับมาทำที่นี่แล้วก็จะมีตอนนี้ณตอนนี้มีประมาณ 2-3 ประเภทนะครับ
ครับ
ครับ ก็มีแบบนี้ก็คือส่วนที่ทอดสุกแล้วนะครับแล้วก็ packing แต่ไม่ติดโลโก้อะไรครับเพื่อนำจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีแบบนี้จะเป็นถั่วรวม อย่างนี้นะครับอย่างนี้ถั่วรวม
รวม
คือมีถั่ว3ชนิด3ชนิดนะครับบรรจุไว้นะครับ นี่
นี่สายขบเคี้ยวนะชื่นชอบเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงแล้วก็ถ้าคุณยังนะเรื่องของ
นี่ขั้นตอนการทำ ครับ
นิยมในการบริโภค
ส่
ทางเราก็ผลิตไม่เลิกนะ
วนที่เขาบอกว่าเนี่ย
ครับ
เมื่อตอนเด็กๆหลายคนหลายท่านนะครับอาจเคยทานนะครับก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่เด็กๆผมก็หยิบอัน
ครับ ใช่ครับก็เป็นถั่วที่ทอดสุกแล้วแล้วก็ มันจะมีถุงไซส์เนี่ยไซส์พิเศษที่สั่งทำแล้วก็มีเอ็นประมาณนี้ครับถ้าเป็นของเด็กๆชอบก็มีแหวนมีลูกโป่งมีกำไลสมัยก่อน
อ๋อ เฮ้ยรุ่นผมไม่มีสิออส
ฮะ
รุ่นผมไม่มีแจกแหวนด้วยนี่
สงสัยเจอรุ่นธรรมดาครับนี่รุ่นแถมครับผม
แจกแหวนด้วยครับผม เด็กๆก็เอาไปเล่นกันได้นะอยากซื้อ
ใช่ครับ
เป็นแรงจูงใจทำให้เด็กมาหันเรื่องของ
ใช่ครับนี่ก็เหมือนได้ช่วยคนที่ไม่มีงานตามหมู่บ้านคือเขามาชั่งถั่วชั่งเอ็นชั่งถุงไปแล้วก็มากรอก
ครับ
นะได้ค่ากรอกกำละ1 บาท ถ้าของแถมเนี้ยได้ค่ากรอกกำละบาท50ครับ
สร้างรายได้อีกนี่ก็เป็นถั่วเขาเรียกว่า
ก็เป็นธุรกิจชุมชนมี กำอย่างเงี้ยมี20
ได้
หลอด
คุณค่าทางสารอาหารแน่นอนโปรตีน
ครับผมครับผม
นี่เป็นธุรกิจของเสี่ยออสเอง
ไม่มีสารกันบูดนี่ของที่บ้านครับ
ที่บ้านเหรอครับ
ครับผม
ใครดูแลกิจการเนี่ย
แฟนครับ
เมียครับ
ครับ
แหมเรียกแฟนสักเพราะ
จะให้ออกทีวีว่ามีเมียแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ประมาณนี้ครับไม่มีสารกันบูดมีแค่ทอดน้ำมันแล้วก็คลุกกับเกลือไอโอดีนครับ
ใครอยากจะแบบเฮ้ย อยู่แบบต่างที่ต่างถิ่น
ครับ
สั่งจากทางนี้เลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
สั่งได้ครับสั่งได้
สั่งได้เราจัดส่งให้ครับผม
ได้ครับ
มีเบอร์อะไรติดต่อครับทางนี้
ก็เดี๋ยวเป็นเบอร์ออสก็ได้ครับเดี๋ยวออสติดต่อให้นะครับ
เบอร์ ออสนะเบอร์อะไรครับผม
063 99 888 66ครับ
เป็นธรรมดาถ้าผู้ชายถามเบอร์โทรศัพท์เนาะไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าผู้หญิงถามเบอร์อะไรคะ
<laughs> จำได้ครับ <laughs> จำไม่ได้ครับ <laughs> โอเคครับผม
นะอยู่ในถิ่นครับออกตัวไม่ได้ <laughs> แต่เรื่องถั่วนะครับถั่วซีกนะออกตัวได้เต็มที่นะฮะ
ครับ ครับผม
เคี้ยวมันเคี้ยวเพลินต้อง
ครับผม ถั่วซีกป้าแดง
ถั่วซีกป้าแดง
ครับชื่อว่าถั่วซีกป้าแดงนะครับนี่ต้นตำรับเลยครับ
ใช่ใช่ฮะ เอาละครับขอฝาก
ในประเทศไทยอาจจะเคยทานหลายคนนะครับผมมั่นใจว่าเคยทานหลายคน
ผม
ลองไปนั่งนึกดูผมว่าเคยทานแหละ
มาราชบุรีเนี่ยเสี่ยออสก็จะติดให้ทีมงานนะกับชนก
ครับ ใช่ตลอดตลอดครับ
นะฮะผมมาชุดใหญ่เลย
ครับผม
แม่ก็เห็นพวกเราสายเมาเนี่ยมั้ง
<laughs> สายน่ารัก
ฝากติดตามนะฮะเรื่องราวไม่ว่าจะนะ ทำเรื่องของไก่ชน
ครับผม
ทำเรื่องของควายไทยด้วยนะ
ควายทำเล่นๆแล้วครับ <laughs> ไก่แน่นอนสุด
แล้วก็มีเรื่องวัวอีก
ผมว่าไก่แน่นอนสุดวัวของน้องครับ
ไก่นะ นะฮะแล้วก็ฝากด้วยครับถั่วซีกป้าแดง
ครับผม
ครับผม
ฝากถั่วซีกป้าแดงด้วยนะครับ
ยิ่งได้ดู ยิ่งรู้ยิ่งรวย ยิ่งได้ดู ยิ่งรู้ยิ่งรวย คนสวยคนหล่อมาทางนี้ เปิดทางสาระดีๆกับวิธีสารทิศทั่วไทยในรายการเกษตรศิวิไลซ์ พบกับนานาอาชีพนานาเคล็ดลับ ของพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย ที่นี่รายการเกษตรศิวิไลซ์